รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะศิลปศาสตร์มทรธัญบุรีเปิดรับสมัครอาจารย์วุฒิปริญญาเอกหนึ่งอัตราเงินเดือน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิศากรสิงหเสนี คณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่า คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีความประสงค์รับสมัครบุคคลเข้าสอบคัดเลือก เพื่อบรรจุเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย สายวิชาการ กรณีพิเศษ ตำแหน่งอาจารย์สังกัดคณะศิลปศาสตร์จำนวนหนึ่งอัตรา อัตราเงินเดือน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท วุฒิปริญญาเอก สาขาภาษาอังกฤษ หรือสาขาวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดทั้งหมดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ อาร์ ที เอส ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ